รู้หรือไม่ ทำไมน้ำทะเลถึงเค็ม สาเหตุหลักๆ มาจากการที่ฝนตกลงมา ชะล้างหิน ดิน แร่ธาตุ และเกลือจากพื้นดิน ไหลรวมลงไปในแม่น้ำและทะเล เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ หลายล้านปี น้ำทะเลจึงมีความเค็มสูง อีกอย่างหนึ่งคือ ใต้มหาสมุทรยังมีภูเขาไฟใต้ทะเล ที่ปล่อยแร่ธาตุและสารเคมีออกมา ทำให้ความเค็มเพิ่มขึ้นอีกด้วย น้ำทะเลแต่ละที่ยังมีระดับความเค็มต่างกันไป เช่น ทะเลแดง หรือทะเลเดดซี มีความเค็มมากกว่าทะเลทั่วไป จนคนสามารถลอยตัวได้สบายๆ ดังนั้น น้ำทะเลที่คุณเห็นว่ากว้างใหญ่ไพศาล แท้จริงแล้ว เกลือที่อยู่ข้างในนั้น มาจากผืนดินรอบโลกเรานี่เอง แล้วคุณล่ะ เคยสงสัยไหม ทำไมน้ำทะเลถึงไม่จืดสักที หาคำตอบและสาระดีๆ ได้ที่เพจเรา กรวิชญ์สวัสดีค่ะ